EP 2ต่อเลย โหลดเสร็จแล้วหน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้ อาจจะทุเรศนิดนึง กดเข้าไปเลย รอ
ไปซื้อข้าวมาฝาก
ไหนล่ะ